โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
นะครับ
อ่าขึ้นได้แต่ห้ามตกไง
อ่าใช่ครับก็นั่งจิบเบียร์ตอนเย็นได้
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้ว
ยอดครับผม สวัสดีครับผมพบกับ พีเอดี Fishing Channel นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะแถวๆเขื่อน ป่าสักนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันลพบุรีหรือสระบุรีมันแปลกๆนะ <laughs> ก็นะฮะวันนี้ผมจะพาไปตีเหยื่อปลอมนะครับผมเนาะก็เนื่องจากผมได้โพสต์ใน YouTube ไปนะฮะว่าใครอยู่แถวนี้นะฮะแล้วก็มีนะท่านหนึ่งนะฮะชื่อน้ำบิ๊กนะฮะติดต่อมาบอกว่ามีหมายอยากจะให้ พี เอ ดี ลองไป เที่ยวดูนะครับผมน่าจะเป็นเหมือนเอ่อแม่น้ำอะไรพวกนี้ฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะก็เดี๋ยวเดินทางไปที่ร้านนับบิ๊กนะฮะเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลาอยู่ หมวกเหล็กนะน่าไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอหรือตำบลนี่แหละโอเคเดี๋ยวไปหานับบิ๊กกันนะครับผมไปเลยครับผม ตำแหน่งของนับบิ๊กนะครับ
ไปทางตะวันตก จากนั้นเลี้ยวซ้าย
ไปอีกยี่สิบห้าเอ่อยี่สิบสามกิโลนะครับประมาณยี่สิบห้านาทีโอเค ไป
Messing with my head again. You had your heart set on me. But these feels, they come and go, and they come so easily.
โอเคครับผมตอนนี้เราน่าจะมาถึงร้านนับบิ๊กเลยนะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับผมไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนโนสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ร้าน
อันนี้เดี๋ยวเตรียมของแบบนึงครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม
มีเหยื่อไหม
ก็มีครับผมก็เป็นร้านเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากครับ
โอเค นี่นะครับนับบิ๊กนี่
ครับผมสวัสดีครับ
เอาเหยื่อตรงไหนแนะนำไอ้พวกนี้
ก็เดี๋ยวผมมีเหยื่อให้นะครับเป็นเหยื่อที่ไอ้นี่เองอันนี้อันนี้ผมอันนี้ผมไม่นะครับเป็นเวลคัมที่เจอกันครับนะ
ช่วงนี้ อ๋อขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผมแถวนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นค่ายของน้าเหรอ
ของ แอล ที จี ครับ
อ๋อ
ของแอล ที จี A Contact ใช้ดีกับแถวนี้ <laughs> แต่ที่อื่นก็ก็ที่อื่นก็
ครับผม อ๋อ โอเค ลองดูครับผม
ต้องลองดูครับ
ไปไปอีกไกลไหม
ก็จากนี้ไปก็ประมาณสักสิบกิโลครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม ก็เป็นกระสูบน้ำไหล
โอเคฮะวันนี้ก็นับบิ๊กเอาเหยื่อให้เราไปใช้วันนี้นะครับผมจ้าบเลย โอเค ก็เดี๋ยวเดินทางกันครับผมก็ไม่รู้หมายเหมือนกันวันนี้ก็มีนับบิ๊กแล้วก็พี่หนุ่มไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีน้าอีกท่านหนึ่งนะครับน้าสวัสดีครับน้าน้าชื่ออะไรนะโทษที
ชื่อชื่อแม็กครับ
น้าแม็กนะครับผมโอเคคนพาเข้าหมายวันนี้นะครับ <laughs> โอเคไปลองดูครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะไม่รู้หมายเหมือนกันนะครับลองดูเฮ้เหยื่อสวยมากเลยโดนแน่ต้องโดนต้องโดนครับวันนี้
Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again,
หมายโคตรสวย ฮะ
just to set me free.
โอเคครับโอ้โหเมื่อกี้เห็นหมายแวบๆสวยมากเลยอะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวน้าบิ๊กจะพาเราไปนะครับวันนี้ หืมจะแจ๊แม่แม่ครับโอเคฮะก็วันนี้ก็จะเป็นเตี่ยปลอมน้ำไหลเป็นแก่งนะพวกนี้แหละนะครับผมเหนื่อยหน่อยทีมนี้เพราะของเยอะเลยอะกล้องอีกเออ ไปครับผม หลักๆวันนี้ก็เป็นหมายธรรมชาติเนาะ
หมายธรรมชาติครับ
น้ำไหลทั้งหมดเลย
กระสูบน้ำไหลครับผม
โอเค
กระสูบ
เป็นกระสูบกระสงด้วยใช่ไหมมันอยู่กระสงมันอยู่น้ำเนี่ย
กระสูบ น้ำนิ่งๆนิดนึงอะครับ
อ๋อโหบรรยากาศโคตรดีเลยอ่ะ
มาสักยี่สิบวิ
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
โอเค
ครับผม
อันนี้หมายแรกเลย
หมายแรกเลยครับผม
อ๋อ
ก็กระสูบเวลาอ่ากระสูบน้ำไหลที่อ่าที่ที่นี่ครับ ก็จะอยู่ตามหัวแก่งหรือท้ายแก่ง
อ๋อก็คือหัวหัวแก่งก็คืออันนี้
เวลา ใช่
ท้ายแก่งก็คือด้านล่างนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคฮะ
ลองดูได้ครับ
ลุยเลยใช่ไหม
ได้ครับนะ
โอเค
Do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย ปลาอะไรวะ
ของแปลกครับผม
เฮ้ย
ผมก็ไม่เคยโดนครับนะ
โดนแล้วครับผม เป็นอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
แถวบ้านผมเรียกปลาขาวครับ
อ๋อ
ปลาขาว
เอ้ยโดนปลาขาวนะฮะอ้วนปักเลยอ่ะ โอ้โห อ้วนปักเลยเหมือนน่าจะไข่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
ท้องมันเป่งๆนะครับเหมือนมีไข่นะเนี่ย โอ้ย เต็มปากเลย เรียบร้อยป่ะ อิจฉาคนแถวนี้จริงๆเลยนะครับผมมีหมายแบบสวยมากเลยอ่ะบรรยากาศโคตรดีเลยนะฮะ สุดยอดเลยโห ประทับใจมากฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเดินตาม นานาเขาขึ้นไปกันนะครับผมไป
แล้วก็ตกกันประจำ ต้องเราเราไปทางนู้นทั้งหมด
ยายตกปลาอะไรเนี่ยครับ
อ๋อตกปลาหมอปลาขาว
อ๋อปลาขาวปลาขาวกับอันนี้อ๋อนี่ปลาหมอใช่ไหมครับ
อ่าปลาหมอ
หมอวัตเตอร์
อ่า
อ๋อปลาหมอช้างเหยียบอะเนาะใช้เหยื่ออะไรครับกุ้ง
เหยี่ยวกุ้งนี่กุ้ง
อ๋อนี่นะครับ ยายตกเบ็ดไม้ไผ่อยู่นะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวนะบิ๊กจะพาเราย้ายหมายนะขยับลงไปอีกนะครับผมแถวนี้ก็ตีกันโหหลายไม้แล้ว <laughs> ก็อ่าได้ปลาตะเพียนนะเหมือนปลาตะเพียนไปตัวหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปนะฮะ
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have.
ใหญ่ เหยื่อติด เหยื่อติดนะครับนาบิ๊กปลดให้แล้วก็ปล่อยปล่อยแล้วผมก็กอมามาโฉบเลย เป็นกระสูบนะ เต็มปากเลยครับดูดเข้ามาเลย เต็มปากเลย
Seems so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts.
นี่นะครับมีเบ็ดชาวบ้านนะ แล้วก็มีปลากดใสสวยเลย ไส้เดือนนะฮะ ออดออด อุ้ยอย่างนี้ตีกระดี่ก็น่าจะกัดอยู่นะ แล้วช่วงนี้อ่างแถวนี้คอกไม่ออกแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงหมายที่สามแล้วนะน้าบิ๊กจะพาลุยป่าตรงไหนไม่รู้
ตรงนี้เลยครับ
<laughs> ตรงนี้
เดี๋ยวเราเดินลงไปเลย
โอ้โหโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราเดินตามครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้าบิ๊กนำทางไปก่อนนะครับ <laughs> น้าบิ๊กบอกไอ้หมายนี้เป็นหมายเด็ดนะครับ หมายฮอตหมายฮอตน่าจะ work น่าจะ work
ไปตรงฝั่งนี้
เฮ้ย
มีคนลุยอยู่ มีคนน้อยอยู่
น้าบิ๊กจะพาผมมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าหมกป่าเลย
หมายเด็ดครับหมายเด็ดมันต้องอย่างนี้แหละ adventure สุดๆครับทริปนี้ เอาโดนแล้วครับ โดนแล้วครับผมกำลังจะตั้งกล้อง โอ้โหมีไซส์นะมีไซส์ นี่กระสูบ
เดี๋ยวขึ้น ขึ้นไปข้างบนเลยน่าจะกินดี
เงียบ
เฮ้ยได้อีกตัวนึงแล้วครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ ไซส์นี้หมดเลยเนาะ
ขอนไม้สองตัวเลย
ลองดูตรงข้างขอนไม้ โอ้โหเอาแล้วนั่นนี่ครับ
หูไม่กัดแรงอ่ะ ช่อนเหรอ
โอ้ย โอ้ยเข้าโคไปแล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับอยู่หลังก็แล้ว โอ้โห ฟาว เกี่ยวคางมา <laughs> โอเคหลุดไปแล้วครับผม สุดยอด ปล่อยปล่อยรวดเร็วเลยนะปล่อยรวดเร็ว
เป็นอาการของ ข้ามไปที่ที่ไอ้ที่ไหนนะโอริ อ่า ใช่ใช่
โอ้โห โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม เจอสองทีครับได้เรื่องเลย อยู่ริมหญ้า เฮ้ไซส์นี้หมดเลยครับไซส์สวยนะเฮ้ โหมันกัดเหยื่อแม่นนะปลาแม่น้ำเฮ้ยตัวมันสักๆว่ะ
ครับ ถ้าปลาที่อยู่ตามโขดหินนะมันมันจะเรียกถ้าคนแถวนี้เขาเรียกเขาเรียกปลาวังปลาอะไรเงี้ยครับมันก็จะอยู่ตามโขดหินมันก็จะ
อ๋อ
ว่ายสวนหินว่ายว่ายอะไรเงี้ยตาม
อ๋อ
อ่าตามขอบหินเงี้ยตัวมันก็จะสาก ถ้าปลาที่ขึ้น
อ๋อ น้าบิ๊กบอกว่ามันเป็นปลาวังนะครับคือมันอยู่กับอ่าโขดหินเนาะ แล้วตัวมันสากนะผมจับแล้วรู้สึกเลยตัวมันสากนะครับ เอ๊ะไซส์สวยครับขอบคุณมากเลย
ข้อมูลผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ
โอเคปล่อยไปนะครับก็วันนี้ไม่ยังไม่อยากกินนะตัวสาก ไม่แต่อันนี้ทอดกรอบอร่อยเลยเฮ้ยมัน มันเป็นตัวผู้ครับ น้ำแตกเลยอ่ะ เป็นตัวผู้มันเป็นตัวผู้
เสีย
แล้วก็เอาเบียร์มา แล้วกระป๋อง
ก็สมมติถ้าตอนเย็นๆนะไอ้นี่หน่อยก็สันอ่างครับมันขึ้นได้ตอนเย็นนะครับไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรงสันอ่างนะครับ ตรงที่มันเป็นหน้าเขื่อนหน้าอ่างนะครับ
อ่าขึ้นได้แต่ห้ามตกไง
อ่าใช่ครับก็นั่งจิบเบียร์ตอนเย็นได้
โอ้โหโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วโอ้โห
อยู่จุดเดิมเลย โอ้โหโอ้โห เฮ้ สนุกจริงๆเลยครับผมสุดยอดโอ้
เราไม่ปล่อยหลายตัวแล้ว
อิจฉาคนแถวนี้จังเลยอ่ะ <laughs> ตัวสากเหมือนเดิมเลยนะฮะ นะบิ๊กบอกจะเป็นไซส์นี้หมดเลยนะครับ เกือบหลุดเหมือนกันนะครับ ถ้าแบบปล่อยนี่อิ่มแล้ว นี่นะฮะมันเป็นตัวผู้นะท่านผู้ชม นั่นแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงผสมพันธุ์นะฮะเห็นไหมผมต้องขออนุญาตปล่อยไปแล้วกันนะครับนะให้มันขยายพันธุ์ที่นี่ ไว้ผมมีโอกาสผมจะได้กลับมาเที่ยวที่นี่อีกนะครับจริงๆก็อยากเอาไปกินเหมือนกันนะ
ตัวเดิมหรือเปล่าครับ
ไป น้ำเชื้อเต็มเลย โอเคนะครับผมก็สำหรับทริปหมายแม่น้ำวันนี้นะก็จบทริปเพียงเท่านี้นะฮะสนุกมากเลยแล้วก็โอ้โหอิจฉาคนที่นี่นะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมน่าจะอิจฉาด้วยนะครับผมได้เจอบรรยากาศดีๆนะสุดยอดเลยนะครับไว้มีโอกาสนะผมจะกลับมาที่นี่อีกนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณน้านาด้วยนะครับขอบคุณน้าบิ๊กด้วยนะครับผมเจ้าถิ่นวันนี้ที่พามาสุดยอดมากน้าแม็กนะครับขอบคุณมากเลยน้าแม็กวันนี้ได้ไปสองตัวนะโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม พี เอ ดี Fishing นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของ พี เอ ดี นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ